เจอข่าวลือสุดแรงเข้าตัวอย่างจังๆเลยนะครับสำหรับแอนโทเนียโพซิ้วอยู่ๆเนี่ยก็มีกระแสข่าวลือว่าเธอและทีมงานเนี่ยจ้างสื่อนะครับเพื่อสร้างประเด็นรักษาพื้นที่ของกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยแอนโทเนียไม่ทนนะครับก็เลยออกมาเปิดใจนะครับในประเด็นเหล่านี้ว่าถ้าหนูจ้างพี่เนี่ยพี่มาไหมคะเพราะว่าหนูตอนนี้ไม่มีตังในกระเป๋าเลยค่ะแอนโทเนียเนี่ยก็เปิดฉากตอบนะครับด้วยอารมณ์ดีพร้อมกับปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวนะครับว่างงมากไม่รู้เอาข่าวมาจากไหนถ้าจ้างได้เนี่ยคงจะจ้างเยอะๆไปแล้วแต่นี่เนี่ยเราไม่มีตังขนาดนั้นซึ่งแอนโทเนียเนี่ยยังได้ตอบพี่นักข่าวอีกนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยตื่นขึ้นมาก็เจอคอมเมนต์เนี่ยด่าทอมากมายซึ่งเลือกที่จะไม่สนใจเพราะมันมากมายในแต่ละวันแต่ถ้าอ่านแล้วเราจะต้องเสียความรู้สึกเนี่ยเราก็ควรไม่ไปบูลลี่คนอื่นดีกว่าเป็นการตอกย้ำว่าเรื่องราวบนโลกโซเชียลนั้นเนี่ยไม่ควรนำมาใส่ใจจนทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่มีความสุขก็คือสำหรับแอดเนี่ยมองว่าเรื่องพวกนี้ หนึ่งพอเป็นคนของประชาชนทำงานให้ประชาชนเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องหนึ่งต้องมีบ้างครับมีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดนะครับและสิ่งที่แอนโทเนียเนี่ยไม่รับเรื่องอ่านคอมเมนต์ที่มันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็แนะนำให้ดาราศิลปินอีกหลายคนเนี่ยก็เลือกรับอ่านเสพข่าวเสพคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้เราดีกว่านะครับผมเพราะมันจะมีบางคอมเมนต์ที่ไปทางด้านลบแล้วมันก็ไม่ได้เชิงวิจารณ์เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเชิงด่าด้วยความเกลียดชังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอคอมเมนต์แบบเนี้ยก็ผ่านๆไปนะครับผมแล้วก็ในช่วงนี้ดราม่าของแอนโทเนียเนี่ยก็เยอะด้วยซึ่งสำหรับแอดส่วนตัวเองแอดไม่รู้ว่ามันเป็นดราม่าจริงหรือว่ามันเป็นการกระแสนะครับผมทำให้รายการมีกระแส อันนี้นะก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าการทำรายการบางอย่างมันก็ต้องมีกระแสครับมันกีดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้เกิดตรงตัวกับรายการแต่มันอาจเกิดกับศิลปินดาราหรือ mentor ต่างๆที่ทำให้รายการเนี่ยมันมีกระแสอยู่ได้และสิ่งสุดท้ายนะครับไม่ว่าเราจะเสพข่าวสารยังไงครับเราก็เสพข่าวสารของวงการบันเทิงให้เป็นข่าวบันเทิงนะครับผมเสพเสร็จสบายใจก็ไม่ต้องเก็บอะไรมาเครียดครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับจากกรณีที่มาริโอเมาเลอร์เนี่ยไปตอบเรื่องราวความรักของตัวเองกับจันจินะครับในรายการแฉแล้วก็ได้เผยว่าตอนนี้เนี่ยใช้ชีวิตแบบมีความสุขดีน้องเขาก็น่ารักทุกวันนี้เราก็แฮปปี้กันดีเมื่อมดดำเนี่ยถามว่าจันจิมารายการนี้บ่อยเขารอเมื่อไหร่เนี่ยแกจะมาสู่ขอด้านมาริโอก็ตอบว่ายังยังไม่รีบและมดดำเนี่ยก็ถามอีกว่า แล้วคนนี้เนี่ยคือคนที่จะใช้ชีวิตคู่ใช่หรือไม่มาริโอเนี่ยยิ้มแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ตอบว่าก็น้องน่ารักดีครับซึ่งงานนี้นะครับหลายคนที่ดูในรายการเนี่ยก็ฟินไปตามๆกันครับแต่ก็มิวายมีชาวเน็ตบางกลุ่มนะครับแบบโอ้โหเอาดราม่ามาถล่มเลยนะครับว่าคำตอบชัดเจนคือผิดหวังกับคำตอบของมาริโอเหมือนกันรู้สึกว่าน้องมาริโอเนี่ยเป็นคนสนุกนะแต่ก็ไม่ใช่เด็กแล้วอยู่ในวงการก็นานทำไมไม่ตอบให้มันเคลียร์ไปเลยชัดเจนไปเลยดูอย่างหมากณเดชน์เขาพูดเรื่องความรักแบบธรรมชาติดูแล้วจริงใจมากๆเลยแล้วคนนี้ใช่คนที่ใช้ชีวิตคู่ไหมแต่มาริโอตอบน้องน่ารักเฮ้ยจันจิจะแฮวแดกไหมเนี่ยสำหรับในเรื่องนี้นะครับแอดก็ได้ดูในรายการแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้อ่านข่าวยังไม่ได้มีกระแสอะไรนะแอดเห็นตอนมาริโอตอบแล้วแบบนิ่งไปพักหนึ่งฟังคำถามจากมดดำแล้วนิ่งแล้วก็ตอบว่าน้องน่ารักดีแล้วทำให้แอดคิดคนเดียวนะรู้แบบเฮ้ยทำไมเรื่องที่ลึกซึ้งแบบนี้ทำไมต้องแบบมีจังหวะใช้ความคิดจังไอเราก็คิดไปเรื่อยแต่ก็ไม่รู้ว่า มีชาวเน็ตคนอื่นเนี่ยมันก็จะมองในเรื่องแบบนี้เหมือนกันเราก็ไม่อยากคิดไม่ดีเพราะว่า คือทั้งคู่เนี่ยเราก็ยังเห็นในงานคลิปที่ไปเที่ยวด้วยกันโอจันจิเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันพอมีเพื่อนในวงการแต่งงานทั้งคู่ก็ไปด้วยกันและสิ่งที่สำคัญเนี่ยจันจิเนี่ยนางไปแต่ละงานละงานนางก็ได้ดอกไม้จากการโยนของเจ้าสาวมาเยอะมากเลยนะทำให้ทุกครั้งที่ไปเนี่ยมันก็จะมีข่าวออกมาว่าคู่ต่อไปเนี่ยลุ้นให้เป็นจันจิกับมาริโอหรือเปล่า ฉันคิดได้แค่นี้แหละฉันไม่กล้าคิดมากกว่านี้จ้า